สวัสดีครับพี่ครับ ไปดูคำการตีจากบูมนะครับ ว่าจะฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับ ยังไงอะไรยังไงไปฟังครับพี่ครับ
รู้สึกว่าคุณจะโดนอะไรในอนาคตกูไม่ได้ขู่แต่ทนายกูโทรหาทนายเรียบร้อยทนายกำลังจะเดินทางมากูเอาจริง ไม่งั้นพวกมึงก็ไปด่าแบบนี้ได้หมดดิ
อืม เออ
มึงก็ไปใส่ร้ายคนอื่นได้หมดดิ
เออ
ขนาดไปคอมเมนต์ในไลฟ์แม่นักไส้ ว่าให้ผัวเมียสวนยางยังไม่ยอมรับไม่ไม่ยอมรับ นะ พี่ทองดีสวัสดีครับกูฝากถึงมึงนะอีลูกนอกไส้นะอีดำนะ มึงไปแจ้งอะไรกูที่สภ.กกตูมพรุ่งนี้กูจะไป
เออ
นะ
เออ
มึงไปทำอะไรกับกูไว้กับ ผู้กองป๊อก
ฮะ
รู้รู้กันอยู่ นะกูรู้หมดแล้ว
เออ
ใครที่ไปเซ็น กูไม่สนใจกูเอาหมด
งานเข้างานเข้า
นะ ตำรวจไม่ใช่คนของมึงคนเดียวตำรวจคนของประชาชน มึงคิดว่าตำรวจคนของมึงเหรออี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 ลูกนอกไส้นะอีดำ มึงอย่าลืมนะมึงแจ้งความเป็นเพราะใครเพราะกู กูพามึงไปแจ้งความ
เออ
แต่ก่อนมึงมุดอยู่ในรู ให้กูดูดคลิป เออมาหาวิ่งมาหากูตั้งแต่สี่กอลงมาหากูเนี่ย กูก็ดูดคลิปให้กูก็แกะคลิป กูก็ทำให้กูก็พาไปแจ้งความ กูเคยรักมึงนะอีเสียศูนย์แต่กูทำกับมึงได้เช่นกัน กูรักมึงกูก็เกลียดมึงได้มึงเจอกู กูจะไปคัดสำนวน มึงให้ใครไปเซ็นมึงไปเซ็นอะไรกับผู้กองป๊อก
อ้าว
นะ
อ้าว
เก็บหมด
โหดำ
หลักฐานมันไปไม่ได้ไง มึงคุมจะเอาเรื่องกูใช่ไหมกูแค่ถาม เดี๋ยวกูจะไปคัดนะเดี๋ยวกูประสานหาผู้กองป๊อก กูมีหมดอะตำรวจเบอร์โทรตำรวจอยู่ในสภ.กกตูมอะ
โอ้โห
จริง สารวัตรการเหรอที่มึงโทรหาแล้วพี่การเหรอ
สารวัตรการด้วย
เออกูมี ผู้กองหนุ่มว่ะผู้กองป๊อกเหรอมึงโทรหาใครอ่ะผู้กำกับเหรอกูมีหมดมึงอย่าคิดว่าตำรวจเป็นคนของมึง
โอ้โห โอ้ โอ้โห
อีเสียศูนย์
โว้ย
เขารู้จักตอนที่ลูกมึงตายแค่นั้นแหละ
เออถูก
นะ
เออ
เดี๋ยวกูจะไปคัดนะกูรู้กูรู้หมดแล้ว
งานงานเข้างานเข้ายังครับเข้าไหมครับ
นะ กูรู้หมดแล้วว่ามึงจะไปแจ้งกูเรื่องอะไร
งานเข้าไหมครับ
เดี๋ยวกูจะไปคัดต่อให้เป็นประจำวันกูก็จะไปคัด
เออ
กูถือว่ากูเสียหาย อืม ก็เหมือนมึงอ่ะมึงคิดว่ามึงเสียหายทีนี้ไปแจ้งเป็นไง ฮะ มึงจะเอาใครไปเป็นพยานมึงจะเอายายแจ๊ดไปเหรอเป็นไง สำเร็จไหมล่ะ เดี๋ยวกูจะไปคัดสำนวนพรุ่งนี้
อ่า
กูจะไปเข้าไปหาผู้กอง กูไปพรุ่งนี้มึงกูไม่ไปมึงเรียกกูหมาได้เลย นะกูไม่ยอมมึงแล้ว
นี่เป็นคลิปพูดแต่เมื่อวาน เมื่อวานที่หนึ่งวันนี้วันที่สองคือคือวันนี้วันสุดท้ายแล้วสิครับ วันสุดท้ายของวันนี้ครับนะ คุณจะรู้จักใครก็แล้วแต่ผู้กองผู้กองป๊อกสารวัตรกงสารวัตรการ บูมเขาก็รู้จักเหมือนกัน นี่ครับเป็นการการันตีว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่นางจะต้อง ออกมาพูดความจริง ถ้าออกพูดจริงนะครับ วันนี้ครับบูมจะเดินทางมาที่สภ.กกตูม นะครับ เดินทางมาที่สภ.กกตูมเพื่อที่จะฟ้องหรือไปคัดลอกเอกสารเพื่อที่จะเตรียมการฟ้อง หรือยังครับ จะเป็นโจทย์อาจจะกลายเป็นจำเลยได้ อย่าเล่นกับบูม
มึงจะใหญ่มาจากไหน ใช่ครับ พี่สองร้อยยี่สิบสามท่านนะครับอันนี้เราอย่าเอ่ยถึงบุคคลที่สามนะพี่ อันนี้ผมจินตนาการ ว่ามีคนไปแจ้ง มึงคิดว่ามึงฉลาดเหรอ มึงคิดว่าตำรวจเป็นคนของมึงเหรอ
อืม
อย่าคิดว่าตัวเองเดี๋ยวจะไปชี้นิ้วสั่งตำรวจอะไรก็ได้มึงเคยไปเหยียบไหมโรงพักน่ะ ก็ไม่ใช่กูนี่แหละพาไปแจ้งความ ก็แจ้งความเป็นเพราะกูไม่ใช่เหรอ ฮะ ไปหาว่าคนนั้นคือคนที่ค้าความไม่ดูตัวเอง
อืม
มึงบอกมันที่หนึ่งในมุกดาหารว้ายพี่จันตนา ที่หนึ่งอะไรคะเนาะใช่ไหมพี่ มึงใหญ่มาจากไหนก่อน เออ ตำรวจแดกภาษีกูหมดแหละแดกภาษีประชาชนหมดแหละทุกคนมีสิทธิ์หมดแหละ
ถูก
มึงเสียภาษีคนเดียวหรือไงอีเสียศูนย์
<coughs> เป็นไงครับ
กูจะไปที่กกตูม กูอยากกูรู้ว่ามึงไปแจ้งอะไรไว้แล้วตำรวจรับเรื่องหรือเปล่า นะกูจะไปคัดมาอีไหนเซ็นกูเอาหมดกูเก็บหมด
งานเข้า
อีไหนเป็นพยานกูเอาหมด
ซวย
นะ เตือนแล้วนะ
ซวย ซวยถึงผู้ช่วยด้วย
และอีพวกชาวบ้านอย่าหิวแสงค่ะบางคนอย่าหิวแสงค่ะอย่าหิวเงินค่ะ
ซวย
ไม่ใช่ว่าเขาจะจ้างไปเป็นพยานแล้วมึงก็จะไปนะคะกูบอกเลยนะคะ
ประกาศแล้วนะ
ต่อให้มึงรวยแค่ไหนมึงตายไปแผ่นดินกบหน้ามึงน่ะนะ
ประกาศถึงชาวบ้านนะ
มึงก็ไปไม่ได้สักบาท
ผู้ช่วยด้วยนะ
อย่าให้เงินมาจูงจมูกสิคะ
เออ นิทาน นิทาน นิทานนะคะ
ชาวบ้านชาวบ้านหลายๆคนก็ดีครับแต่มีแต่อีบางตัวเท่านั้นที่เห็นแก่เงิน
เออ
นะ
เออ
คือลงขึ้นศาลไม่คุ้มนะจ๊ะกูไม่ได้ขู่กูเอาจริง
บูมประกาศถึงชาวบ้านนะครับ ว่าอย่าเข้ามายุ่งนะครับ เอาจริงนะครับ
เป็นอะไรกันกูถามก่อนแต่ก่อนแม่งนินทากันยังกระหมูยังกระหมายังกระวัวยังกระควาย
เออ
ด่าคนนั้นด่าคนนี้ไม่ดูสภาพตัวเองไม่ดูสันดานตัวเองแต่ละตัว พวกมึงเคยคิดว่าพวกมึงผิดกันไหมตามจริงแล้วนะกูว่าจะมูฟแล้วนะแต่ที่จริงกูคิดไปคิดมาแล้วกูไม่ยอมแล้วกูโดนกระทบกูโดนกระทำ
โดนกระทำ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 ไม่กระทบอ่ะ
กูให้โอกาสมึง
อ่า
นะอีดำ
อีดำ
กูให้โอกาสหนึ่งวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้มึงออกมาพูด
อ่า
ว่ามึงคุยให้กับอีแม่นอกไส้มึงจริงหรือเปล่า หรือมึงไม่ได้คุยมึงออกมาพูดถ้ามึงไม่พูดกูบอกเลยนะ
ฟ้อง
เจอกัน
เจอกัน
เจอกันแล้วมึงจะได้รู้ว่าโจทย์ไม่ได้มีคนเดียว
เออ
มีเครื่องซักผ้า
สนุกแล้วกันเนี้ยสนุก สนุกไหมล่ะ
โอ้ความ เออผมซอบอกว่าช่องปลอม ช่องปลอมตลอดเลยผมซออืมคือแบบไปคอมเมนต์อะไรคือสร้างประเด็นแล้วก็รีบลบ
ช่องปลอมช่องปลอม
คอมเมนต์อะไรประมาณนี้แล้วผมซอนะเออ
อีหลันช่องปลอมเหรอ
ปลอม ปลอมมากเลยอ่ะเนาะผมซอเนาะ
บูมเขาได้เก็บหลักฐานหมดแล้ว แล้วก็ไปเช็คแล้วว่าเป็นช่องจริง ผู้ติดตามสองหมื่นฝ่า นะ อย่าแถว่าช่องปลอมล่ะ ฮะอีหลัน
กูให้ไปกูให้โอกาสมึงนะ อีลูกนอกไส้กูไม่ยอมมึงแล้ว นะ มึงใส่ร้ายกูมึงไลฟ์สดเดี๋ยวมึงลบคลิป
อืม
มึงเอาดิ
เออ
ฟัดกับกูเลยมึงกล้าเปล่ากูดูดคลิปมึงไว้หมดมึงด่ากูเนี่ย
มาดิ
มึงด่าแล้วมึงลบไง
มาดิ
กูดูดไว้หมดมึงกล้าไหมอีดำแจ๊ะ
เออ ไม่กล้ากับบูม
ฟัดกันมาเลยมึงฟ้องกูดิ
ไม่กล้ากับบูม
ฟ้องกูเลยมึงจะเอาใคร ใครเป็นพยานให้มึง แล้วอีที่เป็นพยานดูหน้าลูกไว้นะคะ ถ้าอยากจะอยู่เลี้ยงลูกนะคะ
อืม
เดี๋ยวกูจะไปคัดสำนวนที่กกตูมมึงเจอกูพรุ่งนี้
รู้เรื่องกับเบื้องแล้วบอกแล้วไงบอกแล้วไง
กูไม่ไปเหยียบมึงด้วยกูมานี่ เก็บหมดมึงอย่ากูบอกแล้วอย่าให้กูของขึ้น
บอกแล้วเตือนแล้วไง
กูจะทำอะไรก็ทำแล้วอีป้าฝรั่งเศสครับ
บอกแล้วไง
คิดดีๆนะป้า ป้าโดนคดี ป้าโดนคนเดียวนะครับ แล้วเมื่อวานป้าก็มาคอมเมนต์ในช่องผม ด้วยความที่ว่าผมกลัวป้าบิดเนาะ กลัวป้าบิดว่าเป็นช่องปลอมเนาะ กลัวก็ก็ก็กลัวป้าบิดว่าเป็นช่องปลอมอะไรประมาณเนี้ย
นี่นะครับสิครับผลพวงของการทำเวรทำกรรมไว้นะครับนะนี่นะครับ ก็พูดแล้วไม่ขาดคำก็อย่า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 พูดและอย่าอย่าอย่าทำเคยฟังกันบ้างไหมล่ะน่ะ หือ ก็บอกอยู่พาเปล่าว่าอย่าทำอย่าทำเคยฟังกันบ้างหรือเปล่า เออเตือนแล้วนะเตือนแล้วไม่ใช่ไม่เตือน นี่เวรกรรมของแท้ ดูกันซะบ้าง นะ ไปเรียกทนายด่างมาด่วน ให้ทนายกล้าเป็นทนายให้ไป เออ